ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ตัวเล็กสบายดีไหม กินยังหัน ปีโป้ ครูคิวพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตการซ่อมสร้างโรงเรียนของน้องๆอนุบาลและป .หนึ่ง นะพี่น้อง โดยการเป็นเจ้าภาพของทางซ่องทานผู้ใหญ่ใจบุญก็คือแม่แพมแก้วประเสริฐและก็แม่คอนนี่ศรีสมมุตินะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองพี่น้องสิพามาอัปเดตเบิ่งความคืบหน้านำกันนะพี่น้องเนาะว่ามันจะเป็นจังใดพี่น้อง โอ้กองอ่ะ โอเค ฮอตแล้ว ฮอตแล้ว ป้าหันเบ็ดนะป้าหันหรอกมันบ่ตกหรอก พี่น้อง เทศกาลการประกวดรถไถนานะพี่น้อง ปลดเลยอ่ะ สร้างกา หากนมาหอดนะพี่น้อง เหมือนเดิมพี่น้องนี่ตุกน้ำคือเก่าเนาะ ตุกน้ำมื้อนี้สร้างเอาไปแบบอ่ะพี่น้อง ไปแบบก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง จักครู สี่ห้าคู่นี่ก็ สี่ห้าคู่ก็ได้สี่ห้าข้านนะพี่น้อง วงกบพี่น้อง นี่วงกบ เนาะเอามาแต่เฮือนคักสุดพี่น้อง นี่พี่น้องอันวงกบเก่าก็ประมาณนี้แหละ ยาชูกำลัง ฮะที่เป็นเบียร์นี่
ไอ้กินเบียร์น่ะ
ลูกไม่ได้กินอ่ะ น่ากิน
อยากกินเบียร์ ตัวนี้อะไรเขาว่า เขาหนักก็ว่า ว่าขึ้นรถมัดเลยก็เดียวไปเสีย ย่าน
ย่านวะ
ย่านย่าน
เทแล้วก็ค่อยก๊อกขึ้นมาอีกเนาะ เอ้ยพี่น้องกำลังสมปูนเนาะพี่น้อง
จานให้เขามีโซ่ไว้
<laughs> นี่นะพี่น้องเป็นมือที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย สร้างกะกำลังกะเกมเนาะหากะหมางฟ้าแล้ว หลังจากหมางฟ้าแล้วก็สิได้ ตั้งวงกบขึ้น นะก็จะได้ก่อห้องนี้ นี่คือห้องปหนึ่งพี่น้อง
เอาเอาแบบ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บปูนไป ประมาณจะก่อน
อันนั้นเจ้าภาพใหญ่เพิ่นฝากมาบอกว่าอันรถไถนาหั่น แล้วเพิ่นหักสิเติมน้ำมันให้ เอาไว้แล้วก่อน <laughs> เป็นเจ้าภาพใจดีเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมา สองแสนกีบเอาไว้ซื้ออันน้ำซื้อหยังกิน เจ๊นั่งย่ำมีบ่
ป้ามันมีมือกองไปน้ำเหรอ
น่ะ
อันนี้แม่ค้าเด้อเอาให้ฟรีเพิ่นว่ามื้อนี้
มัดมัดเท่าใด
มัดสาวพันเลยบริการ
ป้ามาตาว่าเออ
คนรุดให้
เจาะลูกกิน
สามพันกับสามมัด
สามพันสามมัดเนาะ
หนังยำ หนังเข้ม
ไปสั่งไหม
แล้วไป แล้วก็ไปงานเอาตังเนี่ย
โอ้ย บ่บอกได้กี่
บอกงานเอาตังเล็กตังไหนใช่
เอออันไซส์ตัวนี้ดิเออแล้วนะเขาจะทางเนาะ
ไปยังกบ มาเราเห็นหนังใช่
อืม แดดออกฮ้อนแล้วพี่น้องพอดีแล้วเวียกไปส่งแม่เบนซักเครื่องมาพี่น้องเนาะพอดีสร้างเพิ่นว่าอยากเมียงว่าซั่นจะเอาเมียงไปต้อน <coughs> บ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยกินหรือบ่เมียง ครูคิวก็บ่มักนะพี่น้องเมียงเนาะนะพี่น้อง <laughs> ช่างอยากกินเมียงก็เลยเอาเมียงไปตอนเพิ่นพี่น้องก็มาแวะพี่น้องพอดีเนาะช่างเขากินข้าวเถอะกำลังจะเผาหนังว่าซั่นนี่พี่น้องใส่วงกบเหลียวไปยังไม่เหลียวเด้อพี่น้อง <laughs> หากก็ใส่เด้อพี่น้องนั่นนี่นี่นี่วงกบประตูเอาติดกันเลยพี่น้องเดิมที่ประตูตัวนั้นอยู่พุ่นแต่ว่าไอ้ครูบอกว่าเอาใส่เลยพี่น้องเนาะประตูติดกันเลยนี่เมียง
อ่าขอบใจขอบใจ
ลองมั้ง
มีพี่ผมก่อนต้องเอาลายกันใช่ไหมก่อน
มากันบ่ เอาไว้กินมื้อนะวะ
นี่มาตอนนี้
โอ้อันนี้ที่ว่าเดี๋ยวเนาะหาก่อนเนาะ
เออเรียบร้อยนั่นเรียบร้อยหมด
พี่น้อง ด่านนี้หาแต่เทคานพี่น้องนี่หาก่อนเบิดแล้วตก
รู้มาเทียข้าน
ตัวกลางนี่เทคานพี่น้องตัวกลางนี่เทคานขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกซ้ำเก่านี่แหละเนาะขออีกแบบนึงเป็นสองแมตรแล้วก็จะเอาฟ้าใส่อืมนี่พี่น้องน้ำก็ประหยัด
ประหยัดประหยัดลงไป
นี่พี่น้องวงกบกะสร้างกับฝากเล็กเลยพี่น้องเห็นฝากเล็กเพื่อให้มันแน่นแล้วพี่น้องเออก็เป็นว่าให้สร้างพักกินข้าวก่อนพี่น้องแล้วก็คลิปก็จะได้จบเพียงส่ำนี้ก่อนนะเอาเป็นว่า อี พี ต่อไปพุ่นแหละจะได้มาอัปเดตความคืบหน้าอีกเนาะเป็นตอนแรกพี่น้องโอเคก็ขอไว้ใส่พรเนาะกับผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่านเออพี่น้องเราครูคิวมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งมาบอกเนาะพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งเพิ่นก็ได้ติดต่อเข้ามาทางครูคิวเนาะเพิ่นว่าหลังจากที่งานปูนนี่เสร็จสิ้นเนาะหลังจากที่เทคานใช้ตัวดินบล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะเพิ่นอยากรับต่อเพิ่นอยากรับต่อก็คือเป็นเป็นฟ้าเนาะต่อไปจะเป็นงานใหม่พี่น้องเป็นงานใหม่ปัจจุบันครูคิวกำลังอ่าจัดแจงในการสอกหาใหม่สอกหาอันนั้นอยู่เนาะหลังจากเรียนนี้แล้วก็สิได้ต่องานใหม่เลยแต่ว่าครูคิวสิยังบ่ทันบอกเทื่อว่าเป็นผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเอาไว้เฮาไปเซอร์ไพรส์นำกันอ่าใน อี พี ต่อไปหลังจากที่ครูคิวได้ใหม่มาแล้วครูคิวสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะอ่าเพิ่น เพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นอยากช่วยน้องๆต่อจากตัวนี้อะนะพี่น้องอ่าเป็นเป็นงานใหม่ขึ้นไปเป็นฟ้าเป็นหยังขึ้นไปหั่นเดี๋ยว อี พี ต่อไปฮู้แน่นอนพี่น้องว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองท่านนี้ก่อนเนาะสำหรับอ่าเคสตัวงานปูนนี่นะพี่น้องคือแม่แพมแก้วประเสริฐแล้วก็แม่คอนนี่ศรีสมุทรขอให้พวกท่านทั้งสองจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นจะสนับสนุนเขามาอีกเนาะอ่าขอขอบ่บอกชื่อก่อนเอาไว้อีก อี พี ต่อไปฮู้แน่นอนพี่น้องนะขอให้ท่านจงมีแต่ชีวิตที่สุขสงบเช่นเดียวกันแล้วก็บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแห่งใจกับพวกเราก็เช่นเดียวกันเนาะขอให้บ่สุขสุขคนได้บุญได้กุศลร่วมกันในการเฮ็ดอ่างานในครั้งนี้โอเคพี่น้องเราพบกัน